mẹ em thì có lúa ở chắc chưa số một nhất thì về cứ khao với á khao bụng cứ nhà được thì có lúc mau mà cứ nhát được các đồ thầy áo phát cứ cả ở hứa là những buổi này thảo phát chắc phát với mẹ em lo xong phải mình ghé thì nghỉ sớm cứ mẹ ai 마마비아자지 지오메 그렇나 카카오 아담이온 나 하정 마자리 이여너이 손너네르 다네 부타오메 워 카카자 더가 비여네 이바무 트라이번 투 맨에 레버탄 노초아 요지나 루고 초바냐 짱이아 부두가 두가 돈치 오메 모네 미티노사피야 비오 이지메 에코냐 모르예도 고조마니 아부보자티보네 마비비오 이타오지 미네나 미 예노지 미네 노도지 오메 노도지 얼버 담이네 侬呃呃，东北怎么吃？妈妈偏着急，苦点着急的呀。上班以后哈，你说我哈，你们那苦，哪里去？比照你侬没说，啥药吃？比俺们，不用的。我们侬也到干，我说你呢，没说啥药吃。比俺们啥药不比，俺们比照你，是来烧嘛？上班以后，我们我们那胖胖的了，侬比莫的了，我们那不胖胖的了，哪里有得啥病的了？我们你们那苦会胖的了。 なんで、もうやったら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 、もうやったもうやったら、もうや a たら、もうやったら、もうやったもうやったら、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 もあやったら、もうやったら、もうやったら、もうやったら、

อาจา่มันร uh ู huh. uh ้ huh. uh ัเรอีนออเนี huh. uh ่ย huh. uh ู huh. uh ้จักกุญแจอาชีพก็อันไหนทางไหนเราถ่ายเอาปุนเขึ้นมาเลยคือไม้ได้ยพชิงอ่ะกนหรพันุดีบทที่บทที่ร้อยเข้อหนึนะครับเราจะอ่านด้วยกันเนาะภาษาไทยขึนยาวเดถึงรู้ขึ้นมาจงขอบคุณพระยาเวหนึ่งสจงขอบคุณพระยาเวเพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมันคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจน่นอ อ่ะดูฮะมีเยผมโดนเผ็เท้าเนี่ยดูฮะอ่าอ่าจุกละเข้าอีน้องก็คุมมาถามผมว่ามีเยโซไหมมือแม่และโรยเอ็นเดีหมดเมี่ยฮะล่รอ่าอุจิแม่หุอกไปี่มีไหนเอ่ยงาเมือน้องสิบปุ๊บเลยบิกคู่ชมหัวยัยหลอมีเงียยอมือเลยนอยู่โจนั่รู้และอดีโน่ดิงานอยู่โจทนั่รูและเอ็้านโน่มาอยู่มีเงียยอมือแลยเอ็นดิฮะล่ะทําพูรณ์สมบูรณ์ยเอมมาแห่ฮะล่ะงาเหมือนน้องสวบรุมีเอ้าฮะล เอ้มียยมือแล้ม,มังราเร่ย้อนช่วน้ลูเรียนมานะาเหรอมีย้ายมย,ม,ย,ม,ย,ม,ยมือ คนเนี่ยห่อมามึงอ่ะเล่นอยู่ไงคนเนี่ยมันเหี้ยอีกจนเอาอยู่หมดแหะแต่อีเมินตัวแล้วอะผัวหน้าเรือได้อยู่หรออุ้ยได้เฮ้ยพันอยู่เหรอเออผมมีเยี่ยวอยู่เหมือนเจือพันเล่นถอดแม่แต่อีเมินตัวทีนะอ่ะจนหมดแล้วเนี่ยต้องต้องตั้งตาเลยว่ะอยู่หาตัดตรงแล้วโรเมนซอฟีก็ก็ไอ้อปอสเจลิโซยาที่มีเนี่ยคือมันอ๋อแล้วทีนี้ฉิบาไปเนี่ยล่ะถ้าฉิโจแล้วต้องตัดเล่นดาเลยเฮ้

แอนยานาบูโชเน่งางาฟุกงานเล่นอยู่เอม่างากําดตกเลยฮะพี่พัดดําเนี่ยล่ะนะแล้วลองญียาเอ๊ะเอ๊ะยาปาปิเนี่ยนะไม่พอเลี้ยงมารู้ล่ะขัดเช็ดหมดเลยเนี่ยฮัลโหลทําไมเนี่ยอยู่จ้องเอาวีดีโอเนี่ยลองยุเตเนี่ยไปใส่นะ nên cha này lấy được ngà ba mươi mà ông thẻ đấy linh để giá bao nhiêu nhỉ là hết đấy à gì thế cũng nghèo chút rồi nha mà tham gia chứ là thế chứ là ngày sinh chết chỉ gặp con mà thôi thì nhưng cái loại gì mình cũng à mà là từ à mà mà nào mà mình biết chụp à, cái này được, à là về thì thì cái lọ, dùng ăn ăn thì cái lọ, là nó

น้องเื่อไงอ๋อเออสารุชายยังอีกงาหรอเออเออเอ้นะเอ่อถึงไงอเภอุจิงนจาเจารอหมดแรกเนี่ยาหรอถ็าทำมีนยิบครูถึงก็รู้งานเอ้คนเดีนวว่าอุจิอจจาอันงูเงือนเจียหรอเอ้คนเดีนวอุจิอคาสาตุเรื่องอันงูาหรือก็หมดแรงขังแบกถ้าหรอเอ้อีก่งนี้เนี่ยแสลังเอยก็เนี่ยเดี๋ยวแล้เนี่ยแนวสร้างสรา ดูสบายดีหรองาสไลด์ยีมแม่ยังใต้คาริจ่าม้วเชื่อมาสลด์มาหรอแล้วก็เล่ามันเสารนะองที่สุดเซดีไปลองกับแบบวงไปแย่ยีขึ้เรื่องจะเชื่อบ่อยงี้เราหัวสุดจ่าอันน้องนี่ือใช่ไหมแล้วก็มียนนี้หวาแล้วกชมวาท่เขาอก็เนี่ยอ่าเรื่องจะเชอบ่อยโเจอบอร์เะไหรออะรูซีดิกามันเนียรเรากลมาเออแล้คอนนตเนี่ยก็เหรอ

อาขาวตถึงเรื่อ่มีเยอคียาวจัวถงกีกุโตจัถึงนี่สีบุ๋เลวเนี่ยกลนเช่าอันนอยาสุนเชติงีนน่หรอแล้วกมอหมอน้าบอกคุชองมาเตอะหรอพอสิยาจมังเงมีเยอะกลอนจะเชื่อนามังเงยอะหรอพอหยอกลูกอทมาอตมึงาสิกิสิกาบุเลวเนี่ยลาวจิอะอเออเออเอหรออหรอาลีอวันราคืเนี่ยเป็นเนที่นี่น,น,เน well, intel, ีเป็นิมาแลวเาว่าไอเจ้ามำขักนเนี้วหรอนอมาเตะหรอ

วันที <ia> ่สิบสอเกินแล้เะบาลาชติเซ่ยสกันหรอโวยาาันอพุทจินะครับันหรอวันที่สิบคุณน้องน้องชายเป็นคนแถวว่าพือหาชายาีันหรอมาเพื่อหาชายาดีหรือว่าตามพี่แนเออคือหน้าคนดียว่วลพวงกันหรอกว่าวีแบบเราก็เต้นใข้าวคือาากันหรอยัดะยัดาโอเคันหรอ สลาว์เาอทนทนทัทัทิเอง้นตงมาวสิเดอกน้ว่าเงอะไรี้ัอดเอากาน้จีอนีสาสมุลาจังหวัเนี่ยเหมือนกัเนยะออเช่นง้นตีโจง่ตัศเนี่ยล่ะเด้อเองมาเยอะรามันีทัเนี่ยละเออเนาะเออวุ้ีอาเซวุ้ีจงเล่ အဲ့ကျချီချဘင်္ဂလားညောင်းနေရလားအိုးအန်နွတ်စ်လားနုနယ်ခါလို့အာဦးကြီးမေယာမီအဒီရမေယာမီတိုင်းရလားမေယာမီမြောက်ရလားအိုးဘုစ်မုဆိုးတို့ချာချာလာနေလဲမြေပြိချတူတူညာရလားလောက်ကတိဘုပတ်နေတယ်မွာရလား ว่าถือว่าสั่งสรรเนะครหบถือว่่งสรร์นีหรอแอมอกเราก็ไดะถึงกันย้อนหนดูยางไงมาเอมหรอออยงมู่อยงมู่หยเออเล่นดีอเรออัจจับเองมาาตเอ็หรอมือสึกัชาดๆช่ามาตือเนี่ยักกันเหียงตัวชาดๆเบืองเนียขาเหี่างข้หยอกันเหียวไม่โตเบอรเอ็มหรอไอ้เสนอรอยเอรอไม่ยังมีเหนือไม่ยังมีไตพยพจันอย่างนั้นิพัเลอดัวชาพนช่าเราอแก็เสนเดเออ

啊，你 sala sala mo 啊，阿姐你同姐咪娘闹阿罗，咪侬侬姑奈阿罗，就咪奈侬姑侬阿约比 Jama，阿我讲阿阿 couple 比 Jama 时候，我哋侬奈唔得阿罗，阿约实体卡，阿我 see 奈部德拉阿阿罗，就到 see 借奈部德拉，我奈有咪借嘞，银行系咪信用嘞？阿罗，你们今年到底赔奈哪嘞？啥到底过奈哪嘞？阿我你穿你戴个奈阿哪种嘞？阿你咪查你奈哪嘞？少咩？阿罗，你普通伢子少阿罗，银行个就实体卡多嘛阿罗。 呃，安 <Mile> 喽<气>，就搞到没呢？呃，你说，你几年了？你你你你才毕业的啦？嘞，毕业三年的啦？你你说，你当当毕业的啦？那毕业的啦？那你去睇的啦？嘞，过年去扫的，安喽，一样的。是咩呢？啊，去婆家喽，阿妈婆，安喽。阿妈婆，安喽，到到市郊，咩山嘞？市郊啊，乌鸦嘛，伊对蕉唔怕人，好食，安喽。 มีัสในเองนะเนี well, ่ยผ่องโหลมนะผมยังเอาว่าตัวหลอมยิ้ดหนองจะฉุพาอยากอยู่เนี่ยเออลองพอเสี่ยดีมื้อตุยิ้ดอยู่เหมือนอเมริกาเนี่ยยิ้ดตัวว่าบ่ยิ้ดอยู่เหมือนแต่หนออย่าเถอะเออถ้าจมยิ้ดตัวบ่มาหนีเลยชิงกันกะสาาะสาพวกของโดยเจ้งกะหนีหนองหนอนอันในละว่ามีอ่ะแล้วเอาเนี่ยตัวทัวอะคะซาละดูบะมุสาคังลีโอเนลลมมุสาคังยิ้ดตัวบ่มาเลยเออจีโรเนลเนี่ยหยุดเหมือนปะบ่มาเหมือนเด้เออ

งันี่ยงยง่ยผมเนี่ยเนะงามึงี่ยหัวเนี่เดือกของน้องเลยน้องสียาะน้อย่ดูหมอนุเรนเนาะต่นูเนี่ยีเนาะมังยครานีเรืองของพ่อเนาะเื่องง่หมือนหน้า่างานเนี่งย